มาดูคำตอบแอฟหลังเห็นชาวเน็ตโพสต์ขอปู่ไพวงษ์ให้หยุดใช้ปีใหม่โปรโมทร้านกาแฟ ข่าวนี้นะครับนำเสนอโดยเว็บไซต์ Entertain ที่นี่ลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นมาชมกันเลยครับ วันก่อนนะครับเพิ่งมีประเด็นดราม่าสืบเนื่องจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตเข้าไปเหน็บแนมในอินสตาแกรมของคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ของน้องปีใหม่ว่าให้หยุดใช้น้องปีใหม่มาโปรโมทร้านกาแฟธุรกิจ ใหญ่ธุรกิจใหม่ที่เขาใหญ่ของหนุ่มสงกรานต์ได้แล้ว รวมทั้งโยงไปพาดพิงถึงสาวแมท ภีรนีย์ คงไทยแฟนสาวของสงกรานต์ว่าไม่อยากให้ไปเพราะว่าฝ่ายแมทก็ไปคอยเฝ้าร้านนี้บ่อยๆทำตัวราวกับมีหุ้นอยู่ด้วย ซึ่งคุณปู่ของน้องปีใหม่ก็ได้ออกมาชี้แจงไปแล้วว่า นี่ครับลองดูนะครับมีชาวเน็ตได้บอกว่าหยุดใช้ปีใหม่เป็นเครื่องมือโปรโมทร้านหรือธุรกิจให้สงกรานต์เถอะเพราะว่าท้ายที่สุดปู่ก็เรียกคืนอะไรให้ปีไม่ได้ที่ผ่านมาสงกรานต์ตอบสื่อคนละเรื่องกับปู่เลย เงินกองทุนให้ปีของปู่สงกรานต์บอกไม่รู้เรื่อง ร้านกาแฟสงกรานต์พาแมทไปออกงานแสดงตัวร่วมกัน แต่ตั้งแต่ก่อสร้าง รายได้ก็เป็นของสงกรานต์กับแมทอยู่ดี รักหลานก็อย่าเอาหลานมาสร้างภาพโปรโมทแต่คนได้ประโยชน์กับไม่ใช่ปีโอนเป็นชื่อปีทั้งร้านทั้งพาโก้แล้วให้แมทไปหาใหม่กับสงกรานต์ทำได้ไหมก็ไม่ได้เพราะก็ทำได้แต่พูดให้คนหลงเชื่อแต่ปีได้อะไรค่าเลี้ยงดูส่งให้บางส่วนจบ คุณปู่นะครับก็ได้มาคอมเมนต์ว่าอโหสิและให้อภัยในความคิดของหนู และก็คิดว่าหนูคงไม่จบเพราะเห็นหนูแบกความทุกข์ไล่ล่ามาตลอดเรามานัดทานข้าวดื่มไวน์กันหน่อยดีไหมเผื่อปู่จะทำให้หนูอารมณ์ดีขึ้น นะฮะสุดยอด คิดว่าเนี่ยคอมเมนต์ก็มาครับคิดว่าคุณแมทเป็นหุ้นส่วนอะเด้ อะค่ะ เห็นอยู่ร้านกาแฟตลอดถ้าไม่ใช่หนูขอโทษด้วยนะคะคุณปู่ ขอพื้นเล็กๆตรงนี้ของปีใหม่กับปู่เถอะครับ คุณปู่จะสื่อว่าน้องปีใหม่มาเขาใหญ่บ่อยๆเหรอคะ เดี๋ยวก็มาครับ บอสใหญ่คือปีใหม่ใช่ไหมคะ รองจากปู่คนเดียวเนี่ยปีใหม่เป็นเจ้าของร้านกาแฟโคโม่ไม่โคโม่เป็นเจ้าของสวนสัตว์ ขอให้ปู่กับปีใหม่มีความสุขเล็กๆกับพื้นที่ตรงนี้เถอะครับ นี่ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคุณแอฟ ทักษอร ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันโดยบอกว่าไม่ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผมได้ดูคลิปการให้สัมภาษณ์ของคุณแอฟ ทักษอรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การให้สัมภาษณ์ของคุณแอฟ ทักษอรไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับตอบได้ดีมากเพื่อนๆลองไปดูนะ เดี๋ยวฟังกันดูนะว่าในข่าวเขาบอกว่าไงบ้างจริงๆในความสัมพันธ์เป็นคุณปู่คุณหลานมันก็คงตัดกันไม่ขาดค่ะแต่มันก็ต้องแยกเป็นเรื่องๆความสัมพันธ์ของญาติผู้ใหญ่กับความสัมพันธ์ของหลานในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์มันก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจมันก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งท่านยังเป็นผู้ใหญ่ที่รักและเคารพส่วนที่ท่านจะแสดงความคิดเห็นหรือ ชี้แจงก็เป็นเรื่องของท่านเราคงไม่กล้าไปแตะตรงนั้น ตอบดีมาก แต่ถ้าในส่วนของคนทั่วไปที่อยากจะให้น้องไปแอฟขอให้ลูกมีไลฟ์สไตล์มีชีวิตเหมือนเด็กปกติดีกว่าค่ะไม่อยากให้เขามีหน้าที่ที่จะต้องไปทำอะไร นี่ฮะก็คือ เท่าที่ผมฟังมานะคุณแอฟอยากให้น้องแบบ โตมาโดยที่แบบเฮ้ยเป็นเหมือนเด็กทั่วๆไปไม่อยากให้โตมาเพราะว่า โตมาต้องมีหน้าที่ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมัน นะที่ผมฟังดูนะก็คือเขาจะบอกว่า อยากให้น้องโตมาแล้วก็แบบว่า คือไม่ได้ถูกจำกัดว่าเฮ้ยต้องไปทำอันนี้อันไหนอันนี้อันนี้นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังดูเองแล้วกันหรือว่าใครที่ฟังแล้วก็ลองมาพูดคุยกันดูอ่ะสุดท้ายนี้ผมนักข่าวอินดี้คนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Entertain ที่นี่ลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันด้วยแล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งให้นักข่าวอินดี้คนนี้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดบอกกันมาได้นะคิดยังไงบอกกันมาด้วยกดไลค์ให้กำลังใจด้วยก็ดีมากๆเลยนะลาไปก่อนสวัสดีครับ